สวัสดีค่ะพบกับบวยนะคะกับช่อง Ford Bouy นะคะ ที่บวยนั่งอยู่นะคะ จะเป็นตัวเทรนนะคะ เริ่มต้นของตัว Everest นะคะ ราคาตัวนี้นะคะจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นสี่พัน ค่ะ เดี๋ยวบวยจะพามาชมนะคะทางภายนอกภายในกันนะคะสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นสีพิเศษนะคะ ก็คือสี Sedona Orange เพิ่มเงินอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะอ่ะเดี๋ยวบวยจะพาไปชมกันที่ด้านหน้าก่อนนะคะ ดูภายนอกกันก่อนด้านหน้านะคะของตัวเทรนนะคะ ด้านหน้าจะเป็นอะไหล่สีโครเมียมนะคะ ด้านในนะคะรังผึ้งนะคะ จะเป็นสีดำด้านนะคะ ตัวนี้ก็รูระบายอากาศตรงนี้นะคะ จะใหญ่กว่าเดิมนะคะ ส่วนของขอบตรงนี้นะคะ จะเป็นดำเงาตัดกับตัวสีดำด้านนะคะ ให้เกิดมิตินิดนึง ตัวนี้นะคะยังไม่มีกล้องหน้านะคะ กล้องหน้า สามร้อยหกสิบ องศาเหมือนตัวท็อปนะคะ แล้วก็ตัวกันชนก็จะเป็นสีเดียวกับตัว รถเลยนะคะ ส่วนกันชนด้านล่างนะคะ จะเป็นวัสดุที่เป็นสีดำด้านนะคะ พร้อมห่วงลากจูงให้ถึงสองฝั่งนั่นเอง ไฟที่ให้มานะคะของเขานะคะ จะเป็นไฟหน้านะคะ แบบโคม multi-reflector นั่นเองนะคะ ในส่วนของขอบนะคะ จะเป็นแบบ แอล อี ดี Daytime Running Light นั่นเองค่ะอ่าก็จะให้ความสว่างได้ดีเลยนะคะ ไม่แพ้กับตัว Matrix Light นั่นเองนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่ได้มองเรื่องออปชันนะคะ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันค่ะ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ ก็จะให้มาเป็นแบบ แอล อี ดี ตัดด้วยขอบโครเมียมนะคะ ค่ะแล้วก็สำหรับแรงม้าของคันนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ จับคู่กับการทำงานนะคะ เกียร์ หก สปีด และก็มากับซิงเกิลเทอร์โบนั่นเองค่ะ เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะคะซุ้มล้อตัวนี้นะคะจะ ทำเป็นมิติขึ้นมานะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะถ้าอยากจะแต่งก็ wrap นะคะ หรือว่าอาจจะติดคิ้วล้อ ก็ด้านในนะคะจะเก็บ งานนะคะ บังโคลนได้ดีเลยนะคะ มาพร้อมที่ด้านหลังตรงนี้นะคะอ่ามีมาให้เรียบร้อยค่ะ ในส่วนของแม็กตัวนี้นะคะแม็กเขานะคะจะอยู่ที่ขอบ สิบแปด ต่างกับตัวที่สูงขึ้นไปนะคะ จากสปอร์ตนะคะ แล้วก็ตัว Titanium Plus นะคะ ก็ตัวนั้นนะคะเขาจะอยู่ที่ขอบ ยี่สิบ ส่วนตัวนี้จะให้มาเป็นขอบ สิบแปด นั่นเองค่ะ ก็จะเป็นสีเทากาไฟนะคะ สลับกับตัวสีเงินนั่นเองนะคะ แล้วก็ขนาดสเปคของยางตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่ สองห้าห้า นะคะ หกห้า อาร์ สิบแปด นั่นเองค่ะ ก็จะให้มาเป็นของ Goodyear Wrangler นะคะ ในส่วนของแก้มด้านข้างนะคะ ก็จะบ่งบอกถึงความเป็นเทอร์โบตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะ แบบใหม่นะคะ อันนี้ออกแบบมาใหม่เลย ก็จะเหมือนกับตัว Titanium Plus นะ กระจกมองข้างของเขานะคะ จะเปิดปิดแบบอัตโนมัตินะคะ แล้วมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวโคมนะคะของกระจกมองข้างค่ะ จะให้มาเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะอ่าก็จะต่างกับตัวสปอร์ตนะคะ ตัวสปอร์ตก็จะให้มานะคะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตัว Titanium Plus นะคะ ก็จะให้มาเป็นสีโครเมียมนั่นเองนะแพ็กเกจถ้าลูกค้าถามถึงนะคะ ตัวนี้ไม่สามารถเพิ่มแพ็กเกจได้นะคะ เหมือนตัวสปอร์ตที่ว่าเพิ่มแพ็กเกจ หกหมื่น บาทนะคะ ที่ มีในฟังก์ชันของตัวช่วยเหลือการขับขี่นะคะ อันนั้นจะยังไม่มีมาให้นะคะ ตัวนี้จะใส่ไม่ได้นะ ที่ราวหลังคานะคะ แหลกหลังคาตัวนี้จะเป็นสีดำนะคะ ไม่ใช่สีบรอนซ์เงิน แล้วก็ด้ามจับนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถพร้อมบันไดด้านข้างตรงนี้นะคะ เป็นสีดำทั้งหมดพร้อมกันลื่นนะคะ ให้มาจากโรงงานแบบนี้เลยค่ะ ไม่ต้องติดตั้งเพิ่มนะคะ และระดับความสูงนะคะของรถนะคะ จะอยู่ที่ แปดสิบ เซนนั่นเองค่ะมาดูกันที่ภายในบ้างนะคะ ขอเริ่มกันที่คอนโซลนะคะ คอนโซลนะคะจะออกแบบใหม่ทั้งหมดเลย จะคล้ายๆกับทุกรุ่นเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว Everest นะคะ จะมีช่องใส่ของเก็บสัมภาระตรงนี้นะคะ มีมาให้นะคะ ยังมีให้อยู่นะคะ ตัวสีตรงนี้นะคะ จะออกสีเข้มๆนะ สีน้ำตาลแชมเปญนะคะ แล้วก็ช่องใส่ตรงนี้นะคะ สามารถใส่โทรศัพท์ได้นะคะ ก็วางเวลาเราชาร์จเสียบกับตัว Type C หรือ ยู เอส บี นะคะ แล้วก็ตัวนี้ยังมีนะคะที่ใส่แก้วน้ำมาให้นะคะ ที่ด้านหน้านะคะ ไม่ใช่ช่องธรรมดาที่ปิดไว้ ช่องใส่ของตรงนี้นะคะ แล้วก็ผ้ายางตัวนี้นะคะ จะเป็นของแท้มาแล้วนะคะ จากโรงงาน อ่า อันนี้ก็ใส่เป็นของแท้มาให้นะคะสำหรับตัว Everest นะคะ สำหรับตรงกลางนะคะที่เห็นกันชัดเจนเลยนะคะ ก็คือหน้าจอขนาด สิบ นิ้วนะคะ ก็ สามารถเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้นะคะ แบบ Wireless นะคะ แล้วก็สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้เลยนะคะหรือว่าลูกค้าอยากจะปรับตรงนี้นะคะ ตามความ ถนัดได้เลย แล้วก็ตัวนี้นะคะจะมี Wireless Charger มาให้แล้วนะคะพร้อมใช้งานตรงนี้ Type C นะคะ ยู เอส บี มีมาให้นะ ช่องใส่ของเล็กๆน้อยๆนะคะ ใส่แก้วน้ำอีกนะ แล้วก็ หัวเกียร์ตัวนี้นะคะยังเป็นแบบ Select Shift อยู่นะคะ จะไม่ใช่ e-shifter นะคะ มาในส่วนของพวงมาลัยแบบ e-pass นะคะ แล้วก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าที่เรารู้จักกันนะคะ ก็จะเบาเวลาขับ หน้าปัดตัวนี้นะคะ ขนาด แปด นิ้วนะคะ แบบดิจิตอลนะคะ ก็ แสดงผลการทำงานนะคะ เวลาขับขี่ฝั่งคนขับก็ยังมี ที่ใส่แก้วน้ำมาให้อีกนะคะอ่าแล้วก็ด้ามจับ แบบใหม่นะคะ เปิดง่ายนะคะ ดูที่ด้านบนของเราบ้างนะคะ ตรงฝั่งผู้โดยสารตรงนี้นะคะ ก็ยังมีกระจกมาให้นะคะอ่า สำหรับลูกค้าที่ต้องการแต่งหน้านะคะ แล้วก็เอ่อช่องใส่แว่นตานะคะ เปิดไฟตรงนี้นะคะ ตัวกระจกมองหลังตัวนี้นะคะ ยังไม่ได้เป็นแบบปรับแสงนะคะอ่าแล้วก็ฝั่งคนขับนะคะไม่มีเอ่อตัวกระจกให้นะคะ สำหรับภายในนะคะ เบาะของตัวเทรนนะคะ จะเป็นเบาะหนังนะคะ เดินด้ายด้วยสีดำ อ่าก็จะเป็น standard แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ปรับไฟฟ้าที่ฝั่งคนขับได้ฝั่งเดียวนะคะ ส่วนของผู้โดยสารด้านข้างนะคะ จะเป็นแบบ manual นะคะ แล้วก็ด้านหลังทั้งหมดเลยมาดูกันที่ เบาะผู้โดยสารตรงกลางบ้างนะคะ แถวสองตรงนี้นะคะก็สามารถปรับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้แบบสบายนะคะ มี เอ่อช่องที่เป็นตัว สามารถต่อกับตัว ยู เอส บี ได้นะคะอ่าต่อไฟตรงนี้ได้นะคะ ปรับแอร์หมุนได้เลยนะคะ ด้านบนนะคะ อันนี้จะไม่ได้เป็นแบบออโต้นะคะ ใช้ manual ทั้งหมดเลย นะคะ ตัวไฟตัวนี้ก็ยังมีอยู่นะคะ อ่ะแล้วก็ในส่วนของตรงกลางนะคะ ก็ยังมีเอ่อที่วางเท้าแขนนะคะ แล้วก็เอ่อตัวนี้ยังไม่ล็อกนะคะ เหมือนตัวเอ่อพวกกระบะ นะคะ ก็จะมีที่ ใส่แก้วน้ำให้นะคะ ตรงกลางพอดีนะคะ แล้วก็ความสูงนะคะบ๊วยสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้านะคะ ก็ นั่งแบบเหลือๆเลย ถ้าเจ็ดสิบก็ยังพอดีอยู่นะคะ ก็สำหรับการปรับเบาะด้านหลังด้านแถวสองตรงกลางพับเบาะนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นไปที่แถวสาไปดูกันที่ด้านหลังนะคะ ค่ะที่ด้านหลังของตัว Everest Trend นะคะ ตรงส่วนของไฟนะคะ ตรงขอบตรงนี้นะคะ จะเป็น แอล อี ดี แล้วก็ในส่วนของไฟเบรกตรงนี้นะคะ จะเป็นแบบเอ่อ multi reflector นะคะ เป็นหลอด ไส้อยู่นะคะ ในส่วนของคาดท้ายตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นตัว Trend นะคะ จะไม่มีตัวกระจกที่ครอบลงไปทับนะคะ ก็จะมี เอ่อเห็นชัดนะคะ เป็นตัวโครเมียมแบบนี้เลยนะคะสำหรับคำว่า Everest นะคะ พร้อมกล้องมองหลังนะคะ แสดงตอนถอย นะคะ ไฟดวงที่สามก็ยังมีให้อยู่นะคะ เป็นวัสดุเดียวกันสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ อ่ะ แล้วก็วิธีการเปิดนะคะ ตัวนี้ยังจะเป็นแบบแมนนวลนะคะ ก็คือสามารถเปิดแล้วก็ดันแบบนี้นะคะ ในส่วนของด้านหลัง เวลาดึงเบาะที่แถวสามนะคะ ก็จะต้อง ใช้วิธีการดึงแบบนี้นะคะอ่า แล้วก็ไม่สามารถปรับเอนมาได้แล้วนะคะ แล้วก็วิธีการพับนะคะ ก็ จะพับลงไปแบบนี้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวเอ่อ Titanium Plus นะคะ จะเป็นแบบไฟฟ้านะคะ จะมีตรงนี้ปรับ เวลาพับเบาะให้นะคะ ไฟก็ยังมีให้อยู่ ตรงนี้นะคะจะเป็น นะคะ เปิดล็อกยางอะไหล่แล้วก็ปลดยางที่ตรงนี้นั่นเองนะคะ ก็ถือว่า ใช้งานได้คุ้มค่านะคะสำหรับคันนี้นะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ Ford Next Gen Everest สิบนะคะรถ เอส ยู วี นะคะรถครอบครัวตัวเริ่มต้นนะคะ ราคา หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นสี่พัน นะคะ ก็จะมีฟังก์ชันแบบนี้เลยนะคะ ที่บริษัทเสนอไปแล้วตอนนี้นะคะ มีรถพร้อมส่งมอบนะคะ ไม่ต้องรอสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ตอนนี้ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ถ้าสนใจในเรื่องของดอกเบี้ยรายละเอียดอื่นๆ สามารถทักมาที่ด้านล่างเลยนะคะสำหรับคลิปนี้โบขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Rolls Royce, Lamborghini, Blue Medina, always beaming, rag top, chrome pipes.